วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เสนอ เด็กนอกกะลา Temu วิกฤตหรือโอกาส
เมเม่ China Expert เมเม่เป็นนักธุรกิจทำการค้าไทยจีน เป็นผู้นำเข้าสินค้ามาขายส่งในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเมเม่เนี่ยเรียนจบการค้าระหว่างประเทศที่เมืองจีน และวันนี้เป็นโอกาสที่เมเม่โชคดีมากได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรในการแบ่งปันความรู้วิกฤตและก็โอกาสสินค้าจีน ที่เรากำลังจะเกิดขึ้น หลังจากนี้ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ก็คือเกิดการขนส่งจากตรงนั้นมาตรงนี้เกิดการเปลี่ยนที่ขายเราก็เกิดการสร้างรายได้มาอีกหนึ่งที่นะคะนี่คือทำให้การเราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นขนส่งเร็วขึ้นแล้วก็เกิดการค้าขายได้มากขึ้นเอาของใหม่เอาของดีมีการส่งไปขายรับมาขายถ้ามันเกิดการเชื่อมระบบโลจิสติกที่มันครบวงจรได้สะดวกสบายปลอดภัยรวดเร็วต้นทุนต่ำทุกอย่างมันก็จะราบรื่นกับธุรกิจ อะไรที่ทำให้พี่นะวันเนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เนี่ยมาทำช่อง TikTok เรื่องการทำธุรกิจไทยจีน แล้วก็โดดลงจากเป็นแม่ค้าเนี่ยนะกระโดดเข้ามาจากเป็นแม่ค้าออฟไลน์ที่ขายส่งเนี่ยมาเป็นแม่ค้าไลฟ์สดด้วย มาเป็น influ ใน TikTok ด้วย เพราะว่าพี่เห็นแนวโน้มของการทำธุรกิจละเพราะอีคอมเมิร์ซมาแน่นอนยุคใหม่การค้าขายเนี่ยหมดยุคที่ต้องมีหน้าร้านละทุกคนมีมือถือแล้วก็หมดยุคที่จะอยู่ในสังคมวงจรตัดราคาแล้วเพราะเราไม่ใช่ผู้ผลิตเราสู้เขาไม่ได้ เราจะต้องหาจุดแข็งเราให้เจอเราเปลี่ยนสถานที่จับโอกาสให้เจอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาจุดเด่นของเรามาเป็นจุดขายของเราตรงไหนเราสู้เขาไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปสู้เพราะเราจะเจ็บตัวเราจะเอาจุดเด่นที่เขาไม่มีและเรามีเป็นจุดขายของเราเราจะได้ไปต่อในสนามนี้นะคะณวันนี้ทุกคนน่ะโชคดีนะที่เป็นวัยรุ่น ซึ่งเป็นเทรนด์ยุคใหม่นะวันนี้การเข้าถึงออนไลน์อ่ะ ในคนที่วัยรุ่นรุ่นเหมือนน้องๆอ่ะมันทำให้เราเห็นโอกาสได้มากขึ้นแล้วการค้าหรือการทำธุรกิจหรือโอกาสเนี่ยมันอยู่ในมือถือทั้งหมดมองแค่ว่าเราจะไปเติบโตตรงไหนฉันอยากจะไปเติบโตที่เกาหลีคนเกาหลีก็เล่นออนไลน์ฉันอยากจะไปเติบโตอเมริกาคนอเมริกาก็มีมือถือเธอทำได้หมดเลยเธอมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเธอมีทางเลือกมากกว่าคนอื่นเพราะเธอเป็นคนที่เติบโตมากับยุคที่ฉันเกิดมาฉันก็มี iPad แล้วฉันก็ถูถูถูไม่ต้องมานั่งใช้กระดาษปากกาจดแล้วอะเกิดอะไรก็คือใช้มือถือหาเป็นหมดทำเป็นหมดใช้ทุกอย่างใช้เครื่องมือดิจิทัลทำเป็นหมดเข้าถึงลูกค้าได้แบบ to door ผ่านมือถือง่ายๆซึ่งมันทำให้โอกาสเติบโตเร็วกว่าคนที่ยังเป็นแบบยุคพี่ที่แบบว่าเพิ่งมี iPad แบบเพิ่งเล่นเป็นไม่นาน อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คืออยากจะฝากไว้ แล้วพี่แชร์นิดนึงประสบการณ์ส่วนตัวคือพี่เนี่ยเดิมทีเนี่ยพี่นะเป็นคนเอาสินค้าไทยพี่เรียนจบใช่ไหมพี่ก็ทำงานกับคุณยูเนี่ยเป็นลูกน้องคุณยูตั้งนานแล้วก็ได้ข้อมูลก็เก่งก็เก่งจนคุณยูก็สอนทุกอย่างจนเก่งเก่งเก่งพี่ก็บวกกับโอกาสที่เรามีแล้วเราก็จับต้นชนปลายเราก็เริ่มสร้างธุรกิจของเราเองพี่ก็เอาสินค้าไทยเนี่ยส่งออกขายคนจีนวันที่มีอีคอมเมิร์ซจีน นะที่เมื่อกี้เราได้เรียนกันยุคอีคอมเมิร์ซพี่เนี่ยส่งขายเยอะมากจนพี่เนี่ยตั้งตัวในการทำธุรกิจได้ จนพี่ก็กระโดดจากผู้ขายส่งที่เราเป็นพ่อค้าคนกลางเราก็ขึ้นมาเป็นผู้ผลิต แล้วจนเราก็ขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดพี่ก็ไม่ได้พอตอนหลังเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ผลิตเองพี่ก็ไปทำแบรนด์แล้วพี่ก็ส่งส่งส่งนะนักไลฟ์สดอย่างเงี้ยที่พวกเราดูกันเนี่ยพวกเนี้ยพี่ก็จะเป็นแม่ค้าที่ส่งพวกเขาขายพี่ก็ส่งให้เขาขายส่งแม่ค้าตามสำเพ็งพี่ก็ส่ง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 เสร็จปุ๊บตอนเนี้ยโลกออนไลน์มันตัดตอนพ่อค้าคนกลางวันที่พี่ขายส่งพี่เป็นพ่อค้าคนกลางถูกไหม มันก็มีโรงงานอย่าง Temu อย่างเงี้ยเขาวิ่งเข้ามาชนเองงั้นบทบาทของการเป็นพ่อค้าคนกลางของพี่อ่ะมันก็ค่อยๆหายไปหายไปหายไปพี่ก็ต้องจับรู้แล้วว่าฉันกำลังจะเจอวิกฤตงั้นฉันก็เอาตัวเองขึ้นออนไลน์ฉันก็จะได้เป็นแม่ค้าฉันก็จะขายเองแล้วพี่ก็มีความรู้ตรงนี้เดิมทีพี่ก็ไปเอาจากโรงงานมาขายให้คนอื่นเขาวันนี้เปลี่ยนใหม่พี่ขึ้นมาเป็นนักขายพี่ไม่เป็นพ่อค้าคนกลางแล้วพี่ขึ้นมาสร้างตัวตนขึ้นมานั่งไลฟ์สดใช้โทรศัพท์เนี่ยขายของแล้วพี่ก็วิ่งไปชนกับโรงงานที่เมืองจีนแล้วพี่ก็เปิด TikTok Global ทุกวันนี้นะที่พี่ไลฟ์สดทุกคนเห็นพี่ไลฟ์สดนะไม่รู้ไปติดตามเห็นไม่เห็นก็ไม่แต่ว่าพี่เนี่ยเปิดร้านค้าในจีนเป็น TikTok Global เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอาเซียนบวกอะไรอาเซียนบวก3พี่มีร้านค้าใน China เป็น TikTok Global ตอนนี้พี่เนี่ยไปหา influ ในเวียดนามพี่ก็โยนลิงก์ตะกร้า TikTok พี่อ่ะ influ เวียดนามเธอไปขายฉันให้ค่าคอมเธอไม่ต้องลงทุนขายได้อะไรฉันให้ค่าคอมเธอ influ มาเลเซียเธอมานี่เธอเอาลิงก์ฉันไป influ สิงคโปร์เธอเอาลิงก์ฉันไป แค่คนประเทศไหนอะ ที่ใช้ TikTok บนโลกใบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ เพียงแค่เธออยากจะขายของที่พี่ขายที่พี่สร้างแบรนด์ที่พี่โปรโมทที่พี่ทำ branding ขึ้นมา เธอเอาตะกร้าฉันไปเลย เธอตะกร้าฉันไปเลย เธอไปขายเลย เธอมีหน้าที่ขายอย่างเดียว เธอไม่ต้องลงทุน ฉันมี affiliate ให้พวกเธอ ฉันมีการตลาดให้พวกเธอ ฉันมีของส่งให้พวกเธอ เธอไปขายอย่างเดียวที่จะบอกว่าณวันนี้การทำธุรกิจอะ มันทำง่ายมากอะทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ยพี่เนี่ยกระเป๋าเนี่ยคือกระเป๋าของพี่เองใช่ป่ะพี่จะให้ดูว่ากระเป๋าวันหนึ่งพี่มีอะไร พี่มีโทรศัพท์2เครื่อง เพราะยกวันเนี้ยพวกเธอเกิดมาในยุคที่พวกเธอโชคดีมาก พี่มีโทรศัพท์2เครื่อง พี่มีขาตั้งกล้อง2อัน ขาตั้งกล้อง2อัน พี่มีไมค์ ที่พี่ติดเสื้อเนี่ย แล้วพี่ก็ มี power bank เนี่ยมี power bank มีขาตั้งกล้อง มีไมค์ มีสายชาร์จ แล้วก็มี product ของพี่ พี่อยู่ตรงไหน พี่ตั้งกล้องพี่ไลฟ์สดพี่ขายได้เลย พี่ทำเงินทันที ทีมงานพี่ต้องมีขาตั้งกล้องตลอดเพราะทุกวันนี้คอนเทนต์คือสื่อการขายคอนเทนต์คือเงิน มีคอนเทนต์ตรงไหนตรงนั้นมีเงิน แล้วพี่นั่งตรงเนี้ยพี่ตั้งกล้องไลฟ์สดพี่หยิบอันเนี้ยขายตะกร้าขึ้นปุ๊บพี่ขายของเลย พี่ได้ตังค์เลย ซึ่งพวกเราอ่ะเกิดมาในยุคเนี้ยที่วันเนี้ยมันมี affiliate มันมีนายหน้า TikTok มันมีมือถือ แล้วถ้าเราขายเก่ง เราเห็นโอกาสเป็น เราเป็นนักรีวิวแบบฉันรัก ฉันชอบแต่งหน้า รีวิวเครื่องสำอางอันนี้อันนั้นมันดีกว่าอันนั้นอันนี้ยังไงทำไมเธอก็รีวิวไป เธอก็ได้ขาย เธอก็ได้ตังค์เพราะเธอก็ติดตะกร้า affiliate มันก็ง่าย แล้ววันเนี้ยอย่างสเกลที่วันเนี้ยเรามาคุยกันน่ะ เดิมทีพี่เป็นคนไทยใช่ป่ะ พี่ควรจะเปิดร้าน TikTok Thailand ถูกไหมเพราะเราเป็นคนไทย TikTok ที่พี่ใช้ก็เป็นคนไทยถูกไหม แต่พี่อะเลือกที่จะไม่เปิดร้าน TikTok Thailand เพราะว่าพี่มองตลาดเนี้ยมันใหญ่กว่านั้นเพราะว่าในวันเนี้ย TikTok เขาเป็น แอปพลิเคชันออนไลน์ที่คนดาวน์โหลดเยอะที่สุดในโลก แล้วคนก็มาเล่นกัน แล้วมันเป็น shop entertainment มันเป็นรูป ยุคก่อนเป็นอีคอมเมิร์ซแต่ชุดนี้ไม่มีใครอ่านแล้ว ทุกคนใช้คลิปสั้นหมด ทำให้ทุกคนอะสมาธิทุกคนสั้นลง YouTube ยังตายเลยอะเพราะว่าขี้เกียจโหพูดยาวเลยแม่งเอาแบบ3วิรู้เรื่องอะจะได้รู้จะได้จบจบจะได้ทำเป็น เพราะสมาธิทุกคนก็จะสั้นลงมัน สนามเนี้ยมันก็จะดุเดือดมากขึ้น แล้วถ้าเราแบบวันเนี้ย70 ล้านคนใช่ไหมประชากรไทย แต่ถ้าพี่โดดตัวเองขึ้นไปอาเซียน ประชากรอาเซียนเท่าไหร่600 ล้านคน พี่ขายแค่1%ก็ได้
ก็เก็บตังค์ไม่รู้เรื่องแล้วขาย 1%จาก600 ล้าน
ประมาณอย่างนี้ ซึ่ง มันเป็นโอกาสที่ แพลตฟอร์มเนี่ยการค้าพาณิชย์อะเขาให้เรา แล้วเขาก็ให้ทุกคน
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ต้องกลัว ว่า Temu มันจะมาก็ เป็นโอกาส
มาก็มาเธอก็อยู่ของเธอ
เออ
Temu ใจฉันก็อยู่ของฉันเมเม่เธอไม่ต้องเยอะฉันพูดติดตาม5-6 แสนพอฉันก็
อืม
พอกินพอใช้พอจับจ่ายฉันก็พอแล้วเธอใหญ่โตเธอมูลค่าหลายหมื่นล้านเธอก็ไปอยู่หลายหมื่นล้านฉันก็ขายของฉันธรรมดาก็พอฉันก็อยู่ได้ฉันก็ happy
ที่สำคัญอาจจะทำให้คุณเมเม่ต้นทุนต่ำลง
ใช่
ใช่ไหมฮะต้นทุนต่ำลงมากกว่าเดิมที่ไม่เคยมีแพลตฟอร์มอย่างอื่นอะไรเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ถ้าเรามองทุกอย่างมันเป็นโอกาสผมว่า เราได้เป็นคนมีเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จอย่างคุณเมเม่ได้
เนี่ยพี่ยกตัวอย่างให้ เมื่อก่อนอย่างเงี้ยพี่ต้องมีโกดังใช่ไหมโกดังก็ต้องมีค่าเช่าก็ต้องมีลูกน้องต้องมีค่าน้ำ
เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้
ทุกวันนี้ไม่มีโกดังค่ะอยู่ตรงไหนก็ทำ
<laughs> เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้
เพราะว่าเอาของอ่ะ ไปไว้ใน fulfillment
อืม
ให้บริษัท fulfillment เขาเป็นคนแพ็คเขาเป็นคนทำหลังบ้านให้เรา
เดี๋ยวนี้ผมเห็นคนไลฟ์บางคนนะไม่มี product ด้วย มีโทรศัพท์อีกเครื่องโชว์ product ว่าเขามีอะไรยังไลฟ์ได้เลย
ใช่ค่ะ
เออไม่ธรรมดาไม่ต้องพกอะไร
ใช่ ซึ่งแล้วอย่างเงี้ยสมแล้วในวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งที่แบบวัยรุ่นทุกคนทำได้ก็คือสมมุติว่าวันเนี้ยสมมตินะพี่ยงเราไปซื้ออันเนี้ยมาอุ้ยใช้ดีมากถ่ายคลิป
นะครับ
ป้ายยาเพื่อนได้ตังค์เลยแล้วก็ใช้เลยนั่งไลฟ์สด ก็เลิกเรียนแล้วไง4 โมง5 โมงใช่ป่ะว่างไงก็ฉันก็ไลฟ์สด3 ชั่วโมงเออได้1,500 800ก็ดีดีกว่าอยู่เฉยๆก็เป็นตังค์
อ่า เปิดห้องเนี่ยเดี๋ยวน้อง
ไม่ไม่ไม่คือนะวันนี้แล้วเมย์จะบอกพี่รู้ไหมว่าเมย์อ่ะอึ้งมากเลยอ่ะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะเมย์อ่ะปั้นนักไลฟ์ทั้งหมด30คนเมย์อะก็รับสมัครนักไลฟ์สดใช่ไหมซึ่งช่องเมย์เมย์ก็ประกาศก็มีคนมา แล้วทีนี้เนี่ย มี น้องนักศึกษา มาสมัครเต็มเลยพี่เขาบอกว่าพี่หนูรับจ้างไลฟ์ชั่วโมงละ200หนูทำที่ไหนหนูเรียนเป็นนักศึกษา แล้วหนูยังไงก็เดี๋ยวหนูเลิกเรียนหนูมานั่งไลฟ์ให้ชั่วโมงละ200แต่ถ้าพี่เหมาหนูทั้งเดือนหนูลดให้พี่เหลือชั่วโมงละ100หนูเหมายกเดือน8,000หนูไลฟ์ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มแล้วพี่ก็ส่งสินค้าตัวอย่างมาให้หนูละกันอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็ส่งแบบเนี้ยไปให้30คนแล้วเขาก็นั่งไลฟ์ให้เมย์
ๆไม่ธรรมดา <laughs> อ่า
อ่า
สนใจจะเป็นอันนี้ไม่ได้เรียก downline เรียกเป็น
ไม่แล้วพี่แล้วไม่ คืออย่างน้องเขาได้ตังค์ใช่ไหมอาจารย์แต่อย่างเมย์อ่ะพวกเธอไม่ต้องมาออฟฟิศมานั่งเปลืองไฟ
อืม
Wi-Fi ออฟฟิศฉันเลยพวกเธอไปอยู่ไหนเธอก็ไปแล้วเธอก็ไปไลฟ์ไปแล้วเธอมีได้เท่าไหร่ฉันให้ค่าคอมบวกค่าชั่วโมงไง
อืม
ชั่วโมงละ200แล้วพี่ให้เปอร์เซ็นต์เธออีก 15% ไง
อ่า นี่ตะกี้ผมกำลังจะถามเลยว่าผมขายได้เยอะนี่ได้ค่าคอมด้วยไหมเพิ่งบอก อ่า
อืม
ชิ้นหนึ่ง74 บาทอืม อืม อะไรอะ
<laughs>
ไม่ ไม่ธรรมดา
เนี่ยมันคือรูปแบบธุรกิจรูปแบบใหม่
เออ คือผมว่าพวกนักศึกษาปริญญาตรีที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็พอมีเวลาผมว่าน่าสนใจนะก็คือหนึ่งเรามาลองช่วยพี่เมเม่ขาย work ไปทำเอง ถูกไหมฮะหรือว่าจะเป็น downline พี่เมเม่หรือจะอะไรก็แล้วแต่
ทุกคนไม่ได้ downline พี่
ผมว่า มีโอกาส
ทุกคนไปขายพวกเธอขายดีเธอก็ได้ตังค์เยอะตามที่เธอขายได้เยอะอย่างเงี้ย
ก็ คล้ายๆครับ ผมไม่ได้บอก downline แล้วกันนั่นก็คือสมมติว่าขาย Product ของคุณเมเม่คุณเมเม่ก็มีกำไรเพราะว่าขายได้เยอะขึ้น
ใช่ใช่ มันคือธุรกิจของเราเอง อ่าใช่
เราก็ได้ส่วนต่างของราคาอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่
เออ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อีก
เปอร์เซ็นต์อีกเป็นขั้นบันไดอีก ใช่ใช่ใช่คือณวันนี้หนูเมย์กำลังจะบอกคือพี่ไม่ได้จะมาขายของทุกคนนะแต่พี่จะบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเมย์ปั้นนักไลฟ์30คนอ่ะแล้วน้องที่เขามาสมัครอ่ะเมย์เห็นที่อยู่เขาอ่ะ
อืม
ราชภัฏขอนแก่นหนองคายอุดรแบบ น้องเขาอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยแบบไม่มี
อืม
เลยมกรุงเทพศรีปทุมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะอยู่แบบ อะไรอ่ะเชียงรายเชียงแบบอยู่ต่างจังหวัดหมดเลยอ่ะแล้ว ตอนแรกเมย์ก็คิดว่าแล้วมีเด็กมกรุงเทพคนหนึ่งแล้วน้องคนเนี้ยขายเก่งมากน้องคนเนี้ยนะเขาไลฟ์ให้เมย์นะ เขาขายให้เมย์วันหนึ่งเนี่ยไลฟ์หนึ่งเนี่ยประมาณ ไลฟ์เขาเนี่ยยืนพื้น10,000 กว่าบาท3 ชั่วโมงเนี่ย10,000 กว่าบาทไลฟ์เขานะ ซึ่งเขาเนี่ยได้3 ชั่วโมง600แล้วใช่ป่ะเขาได้หมื่นอีกกว่าบาท10,000 กว่าบาทก็ประมาณ1,500 2,000จากค่าคอม15%อ่ะ แล้วเขาทำให้อ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
รวมวันละเกือบ 2,000
แล้วเดือนหน้าจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าพี่เพิ่มค่าคอมให้20เขาบอกว่าพี่หนูจองตั๋วไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเพราะว่าเดือนที่แล้วหนูกำไรพี่มา50,000 กว่าบาทหนูพักก่อน
อ่ะไม่ขาย
ไม่ขายด้วยงงเลย
เออไม่ธรรมดาเออ
งงเลยพี่งงไปเลยพี่อะบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าพี่เพิ่มค่าคอมให้นะแล้วก็ไลฟ์ให้พี่ยาวหน่อยเขาบอกพี่เมย์หนูจองตั๋วไปเที่ยวสวิตเรียบร้อยแล้วเดือนที่แล้วหนูได้ค่าคอมพี่มา50,000
ที่ ที่
กว่าบาทหนูหยุด1 เดือนฮะพี่
ที่สำคัญคือพี่เมเม่ปฏิเสธก็ไม่ได้ด้วยถูกไหมฮะปฏิเสธไม่ได้
เพราะเขาก็
ชีวิตอิสระ
รับฉันจะรับก็รับฉันก็ไม่รับก็แล้วแต่มันชั่วโมงมันเป็นเวลาของฉันน่ะ
ใช่ ใช่ อืม
แล้วพอเขาไม่ใช่ลูกจ้างเมย์ไงเออก็พี่หนูไม่ว่างหนูจองตั๋วไปเที่ยวสวิตแล้ว
อืม เล่นเล่นตัวได้ ครับ อืม
เออเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าพี่เพื่อนหนูไม่อยากออกกล้องอ่ะเพื่อนหนูขอภาคคลิปพี่ได้ไหมเอาแบบคลิปทิปอ่ะเคยเห็นไหมที่มันอยู่ในถาดหมุนอ่ะถาดหมุนแล้วไม่ออกกล้องอ่ะแล้วเขาก็เอาของเราไปถาดหมุนแล้วเขาก็ไม่กล้าออกกล้องไงกลัวมันก็อยู่ข้างหลังกล้องแล้วก็พูดแล้วมันก็ไปซื้อเครื่องอัดเสียงมาแล้วก็เปิดลำโพงแล้วก็ตั้งอัดเสียงแล้วก็จามก็หมุนหมุนหมุน
ขายได้
ขายได้
เออ
เนี่ยมันเป็นเนี่ยถ้าอย่างรุ่นเราอย่างเงี้ยเราไม่เห็นเราธุรกิจแบบเนี้ยแต่รุ่นพวกเขาทำกัน
อย่าว่าแต่ไม่เห็นเลยครับดูยังไม่ดู
น้องๆนะวันเนี้ยเขาทำกันแบบเนี้ยเลยอาจารย์ไปดูเลยใน
เออ
Facebook ในกลุ่มรับไลฟ์สดอะเด็กมหาลัยหมดเลย คือวันเนี้ยเขาเป็นแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องสร้างบรรทัดฐาน standard ถ้าเขาไม่วางตัวเองเป็นบรรทัดฐาน standard ตลาดเขาก็จะเละความน่าเชื่อถือมันก็จะไม่มีเขาก็ต้องดูว่าเธอจะมาในมุมมองการพนันไหมเนี่ยมาใส่ซองแดงเนี่ยแจกเงินแจกเงินอย่างเงี้ยถ้าเขาติดตะกร้าอย่างเงี้ยเขาก็มองเป็นการพนัน TikTok มันก็จะละเมิดเพราะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่มีทั้งลูกเด็กเล็กแดงทั้งหมดอะใช้งานอยู่ในนี้เขาต้องเป็นตัวอย่างวาง standard ที่ดีถ้าเธอทำตาม standard ฉันไม่ได้เธอก็ไม่สามารถอยู่ในเกมเธอก็ไม่ใช่เธอไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้มันมีกฎแล้วก็กติกาของมัน
เหมือนห้ามพูดคำว่าแทงเพราะเหมือนแทงบอลแทงอะไรพวกเนี้ยเอออะไรเงี้ยเออจะพูดคำอื่นแทน
เนี่ยอย่างน้องเขาก็จะเป็นมีโอกาสอะซึ่งในยุคพี่เมเม่อย่างเงี้ยจะซื้อขายของก็ต้องเอาตังค์ไปซื้อของเขามาแล้วก็มาสต็อกขายได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้แล้วถ้าขายไม่ได้ก็ขาดทุนแต่ยุคพวกเธออะมือถือก็มีกันทุกคนนะ
เขาก็
TikTok ก็แค่โทรศัพท์ก็เปิดอะแล้วก็ โอ๊ยวันนี้หมูปิ้งร้านนี้อร่อยมากเลยเนี่ยเดินไปก็ป้ายยาหมูปิ้งร้านหมูปิ้งก็ขายดีเลยอะแค่นี้เองอะ
inventory เป็นศูนย์
เธอเป็น influ ไปเรียก influ มา10 คนเธอฉันให้เธอขายฉันให้เธอขายฉันให้เธอขาย
ก็ ถ้า influ เป็นมาเลเซียก็เอานี้ไป
แล้วก็คน influ เป็นคนมาเลเซีย
เขาก็พูดภาษาเขา
เขาก็ไปขายมาเธอไม่ต้องสต็อกฉันให้เธอขายเลยแล้วฉันมีการันตีให้เธอฉันมีดารามีดาเลยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วของฉันเนี่ยได้การันตีนั่นนี่นู่นฉันก็ โมสไปแล้วฉันก็ไปเอาคนมาเลเซียมาขาย
ส่วนเรื่องภาษาจีนพี่เมเม่เขาพูดเองอยู่แล้วหรือไม่ก็ให้แฟนพี่เมเม่เขาพูด
เนี่ย ใช่ อย่างเงี้ยพี่น่ะขายในลาวดีมากแต่ตอนนี้ลาวใน
แค่นั้น
TikTok ลาวไม่มีไลฟ์สด
อืม
คนลาวมาตัดไป เยอะเลย คนลาวอะแต่เขาไม่มีตะกร้าไลฟ์สดพอเห็นไหมพอวันที่คนลาวเขาไม่มีตะกร้าไลฟ์สดแต่เขาเนี่ยมาดูช่องพี่เขาดูได้แต่เขาดูพี่ไลฟ์สดไม่ได้เขารู้ว่าพี่เมเม่เอาไปเอาอันเนี้ยมาขาย เราไม่มีไลฟ์สดเขามารับไปขายเลยจ้ะ
อืม
เพราะว่าคนเขาอยากซื้อแต่เขา F ไม่ได้
อืมป้ายยาไปแล้วอยากได้แต่ไม่มีของ
เห็นไหม พี่เมเม่ป้ายยาไปแล้ว
โดน
อยากได้ คนเราก็มาเอาไปขายเพราะว่าเขาดูไลฟ์สดเราไม่ได้เห็นไหมในทุกๆวิกฤตเห็นไหมมันมีโอกาสแฝงอยู่เห็นปะ
ก็ ผมว่าเฮียยูหรือคุณ เมเม่เนี่ยไม่ได้ ยังไม่ได้สรุปนะว่ามันเป็นวิกฤตหรือโอกาสแต่ฝากให้พวกเราทุกคนปรับตัวตาม สถานการณ์ที่มีอยู่อะแล้วทุกอย่างมันจะมีโอกาสให้เราอยู่เสมออย่าไปมองว่าเอ้ยถ้ามันเป็นวิกฤตเราจะทำยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้ามองว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้แล้วเราจะสร้างโอกาสจากสิ่งที่เข้ามานี้อย่างไรนะครับผมคิดว่าเฮียยูกับคุณเมเม่น่า จะบอกพวกเราประมาณนี้แล้วก็จริงๆแล้วทุกเวลาทุกช่องทางทุกวิกฤตมีโอกาสให้เราอยู่เสมอ ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวจีนเพราะว่าจีนมาแล้วตั้งแต่ยุค สมัยอยุธยานะฮะเฮียยูบอกแล้วไม่ต้องไปกลัวเขามาก็ตั้งนานแล้วนะแล้วก็อนาคตโลกไร้พรมแดนนะครับ พร้อมจะมาอยู่เสมอแล้วก็ที่สำคัญคือ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือผมว่าเราตอนนี้เราไม่ต้องกลัวเรื่อง aging society แล้วคนแก่เยอะเพราะว่าตอนนี้ คนจีนเข้ามาเยอะแล้วแล้วก็เข้ามาทั้งหนุ่มสาว พม่าเข้ามาเยอะก็เข้ามาหนุ่มสาวแรงงานแถมมีลูกเล็กด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคนแก่จะล้นประเทศนะครับเพราะว่ามันจะมีคนต่างชาตินำเข้ามาเนี่ยเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นproduct ที่เกี่ยวคนแก่บางทีก็อาจจะขายดีบ้างนะแต่ product แบบนี้จะมีเยอะกว่า นะครับมีเยอะกว่าแล้วก็น่าสนใจกว่านะครับทำไมบรรทัดทองถึงเจ๋งอย่างที่เฮยูว่านะครับ
คือตอนนี้มันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า Alipay Alipay อันเนี้ยมันคือ mobile banking ของคนจีนบ้านเราใช้พร้อมเพย์ใช่ไหมคนจีนใช้ Alipay ใช่ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทหนึ่งบริษัทก็คือ CP เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่า True Money เขาเอา True Money ชนกับ Alipay เธอเติมเงินเข้า True Money เธอไปเดี๋ยว True Money มัน Exchange ตรึดเข้า Alipay ให้เธอเลย พวกเราโชคดีมากที่เกิดมาในยุคที่มีเทคโนโลยีใช้มือถือเครื่องเดียวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เข้าถึงทุกขั้นตอนการทำธุรกิจ ไม่ว่าในวันนี้จะมีวิกฤตหรือมีโอกาส คุณอย่ามองมันว่ามันเป็นความยากให้มองมันว่ามันคือความท้าทาย และณวันนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงการสร้างธุรกิจ ได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะค่ะ ทุกวันนี้ช่องทางการขนส่งมันสะดวกมันรวดเร็วทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนในการรอสินค้าทำให้เราเนี่ยได้ถึงสินค้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ จึงทำให้เราสามารถที่จะเอาการสะดวกของโลจิสติกส์ตรงเนี้ยมาเป็นช่องทางในการสร้างโอกาสในการเอาสินค้าจากอีกหนึ่งที่หนึ่งมาขายอีกหนึ่งที่หนึ่งซึ่งตรงกลางเนี้ยมันคือกำไรที่เราจะเกิดขึ้นโลจิสติกส์เป็นอีกหนึ่งหัวใจของการทำธุรกิจที่สำคัญเพราะถ้าไม่เกิดการขนส่งธุรกิจก็จะเกิดขึ้นไม่ได้และการขนส่งระบบโลจิสติกส์มันจะไม่หายออกไปจากวงจรธุรกิจค่ะ